วันนี้นะคะบุตรจะมาพูดถึงวิธีการใช้ Essential Oil นะคะ ทั้งหมดมี สาม วิธีค่ะ แบบแรกนะคะก็คือสามารถรับประทานได้ค่ะ แบบที่สองคือเราสามารถนำมาทาส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ แบบที่สามคือการสูดดมค่ะ หรือว่าหยดใส่ diffuser นั่นเองนะคะ ซึ่งการรับประทานเนี่ยนะคะคือหยดใส่น้ำค่ะ ซึ่งการหยดใส่น้ำเนี่ยนะคะ แนะนำว่าต่อครั้งเนี่ยเริ่มที่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ และขวดที่สามารถใช้ดื่มหรือกินได้ จะเป็นฉลากสีขาวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Vitality Oil สามารถรับประทานได้ค่ะ หรือ Essential Oil ที่มีชื่อเดียวกับ Vitality Oil เช่น Orange อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีส้มแบบนี้ก็รับประทานได้เช่นกัน หยด Essential Oil ต้องเป็นขวดแก้วเท่านั้น อันนี้ก็เป็นขวดเก่าของหนิงเซียนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ขวดพลาสติกนะคะ สามารถใช้ขวดแก้วขวดกระเบื้องสแตนเลสได้หมดเลยค่ะ แบบที่สองคือการนำมาทา เป็นผู้ใหญ่เนาะ แล้วเราทดสอบแล้วว่าเราไม่ได้แพ้แน่นอนเนี่ย เราสามารถทาโดยตรงได้เลย อย่างเช่น ถ้าเป็นคนมีอาการท้องอืดแล้วมีอาการบวม bloat อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถหยดไดไจส์หนึ่งหยดนะคะ แล้วก็ทาที่ท้องวนไปทางซ้าย แบบนี้นะคะจะช่วยขับลมนะคะ จะสักสิบนาทีอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้สึกละเนาะ ส่วนท้องเสียวนไปทางตรงกันข้าม แบบหนึ่งค่ะก็คือการใช้ Essential Oil เพื่อนำมานวดนะคะ การนำมานวดเนี่ยเราก็ dilute ก็คือเจือจางนะคะ โดยการเจือจางนะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นน้ำมันพืช วี ซิก ที่อยู่ใน Young Living นะคะ แล้วก็มีแบบคุณสมบัติเป็นกลาง บุตรใช้แล้วบุตรชอบมากๆ คือบุตรนวดหน้าทุกวันก็หน้าดีขึ้นทุกวันนะคะ ไม่เคยแพ้ใดๆเลย แล้วก็ใช้อีกขวดนึงนะคะ จะเป็นขวดเก่า Essential Oil ก็ได้ หรือมี dropper แบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เราจะใส่ วี ซิก เป็น base นะคะ แล้วก็หยด Essential Oil ตามอัตราส่วนเลยค่ะ แนะนำว่าเริ่มจากน้อยก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆ baby เลยเนี่ยก็หนึ่งต่อสิบเลยค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะเราก็เริ่มจากน้อยก่อน เราก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณ Essential Oil พอดูแล้วสภาพผิวเราโอเคอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆเพิ่มได้นะคะ ส่วนวิธีที่สามค่ะ คือการสูดดมนั่นเองนะคะ ก็สามารถสูดดมโดยตรงได้เลยโดยการเปิดฝาเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ อย่ามากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะมากเกินไปนะคะ หนึ่ง หยดถึง สอง หยดนะคะ จากนั้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณครูก้อนะคะ ก็ใช้ สอง นิ้วแบบนี้นะคะ วน สาม ทีไปทางนิ้วก้อยของมือขวานะคะ แล้วก็ใช้ทั้งฝ่ามือวนอีกที สาม รอบนะคะ จากนั้นเราก็สูดดมโดยการป้องที่จมูกแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถเก็บนิ้วชี้กับนิ้วกลาง และใช้นิ้วโม่งกับนิ้วนางค่ะ ปิดรูจมูกขวานิ้วโป้งหายใจเข้าผ่านเข้าออกผ่านรูจมูกซ้ายนะคะ ลึกๆสามลมหายใจแล้วก็สลับข้างแบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการสูดดมวิธีหนึ่งค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังสามารถหยด Essential Oil ใส่ Diffuser นะคะ แล้วก็เปิด Diffuser ให้ห้องเราเนี่ยมีกลิ่นหอมได้ค่ะ